สวัสดีค่ะ อาจารย์วนีย์ณัทนะคะ จากช่องรายการจิตเดิมแท้นะคะ วันนี้ค่ะจะมาทำนายดวงชะตาของคนเกิดทั้ง สิบสอง ราศีเกิด ในเรื่องของการงาน การเงินความรัก และสิ่งที่ควรระมัดระวังในช่วงวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ติดตามรับฟังกันได้นะคะ ว่าดวงชะตาของคนเกิดทั้ง สิบสอง ราศีเกิด จะมีทิศทางอย่างไรกันบ้างค่ะ สำหรับราศีต่อไปได้แก่ท่านที่เกิดราศีกันย์นะคะหรือเกิดระหว่างวันที่ สิบหก กันยายน ถึง สิบหก ตุลาคม ก็ให้ชาวราศีกันย์ทุกท่านอธิษฐานค่ะ อาจารย์สับไพ่เก้าครั้งนะคะ เลือกไพ่สิบสองใบตามตำแหน่ง สิบสองภพจักรราศีถ้าพร้อมมาเริ่มค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า จากนั้นก็เลือกไพ่สิบสองใบค่ะ คำทำนายนี้ค่ะเป็นคำทำนายดวงชะตาโดยรวมทั่วไปนะคะ ไม่ได้เจาะจงค่ะ ว่าเป็นดวงชะตาของชาวราศีกันย์ท่านใดท่านใดรับฟังอยู่ค่ะ แล้วก็ต้องการดูดวงส่วนตัวในเรื่องของวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดต่างๆ เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจติดต่อดูดวงส่วนตัวได้ในช่องทางต่างๆใต้คลิปนี้นะคะ ท่านที่สนใจในเรื่องการเรียนรู้การอ่านไพ่ยิปซีเรียนรู้ง่ายเข้าใจง่ายใช้งานได้ทันทีค่ะเน้นในเรื่องของการทำความเข้าใจนะคะ ท่านใดที่สนใจเทคนิคของอาจารย์นะ ในเรื่องการใช้คำทำนายที่เป็นบวกให้พลังให้แนวทางกับทุกคนผ่านไพ่สอบถามเรื่องการเรียนไพ่มาได้เช่นกันค่ะในช่องทางต่างๆใต้คลิปนี้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าหน้าไพ่ชาวราศีกันย์ดวงชะตาของคุณจะเป็นเช่นไรในช่วงครึ่งเดือนหลังเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ อาจารย์จะเรียนหน้าไพ่แถวบนหกแถวล่างหกนะคะ ต้องบอกกันว่าชาวราศีกันย์เนี่ยเป็นชาวธาตุดินนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยดินก็คือหนักแน่นมั่นคงสุขุมรอบคอบใจเย็นนี่คือลักษณะของดินนะคะ ทำอะไรก็ทำช้าๆแต่ว่าชัวร์และมั่นใจค่ะนะ แล้วก็การเนี่ยไพ่ประจำราศีกันย์ก็คือไพ่ Hermit หรือไพ่ฤาษี เพราะจะสังเกตว่าชาวราศีกันย์เนี่ยเป็นคนชอบเรียนรู้ และเป็นคนที่ต้องรู้จริงด้วยนะ รู้ลึกรู้จริงในเรื่องนั้นๆ เป็นคนที่มีความเป็นโลกส่วนตัวสูงรักสันโดษนะคะ ไม่ค่อยสุงสิงอะไรกับใครเนาะ แล้วก็มีในเรื่องของความถูกต้องมาก่อนเสมอด้วย นี่คือความเป็นชาวราศีกันย์ทั้งไพ่ประจำราศีแล้วก็ธาตุกำเนิดค่ะ ส่วนหน้าไพ่นี้ค่ะเป็นชาวราศีกันย์ในช่วงครึ่งเดือนหลังเดือนกุมภาพันธ์นะ เริ่มต้นจากแต่ละตำแหน่งนะคะ ตำแหน่งที่หนึ่งค่ะตัวตนของคุณในช่วงนี้นะ คุณได้ไพ่เด็กถือเหรียญ ถ้าเด็กถือเหรียญมาบอกเลยนะคะว่าชาวราศีกันย์เนี่ย คุณจะมีในเรื่องของการวางแผนอะไรบางอย่างในช่วงระยะเวลานี้กำลังอยู่ในช่วงการเตรียมการวางแผนหรืออาจจะมาถึงเห็นลู่ทางค่ะ ว่าจะคิดอ่านทำแบบไหนอย่างไรกับสถานการณ์ต่างๆที่มีเข้ามาทั้งเรื่องของการงานและเรื่องของการเงินจึงอยู่ในช่วงการเตรียมการวางแผนหรือลงมือทำกับแผนการที่ได้เตรียมการไว้แล้วก็มีลู่ทางที่ชัดเจนข่าวดีกำลังเกิดขึ้นในดวงชะตาของคุณแล้วนะคะตำแหน่งเรื่องการงานการกระทำเป็นไพ่เก้าเหรียญไพ่แฮงแมนมานะมีสี่เหรียญตำแหน่งความสำเร็จเป็นอัศวินไม้เท้าเรียกได้ว่าจริงๆแล้วโอกาสงานเนี่ยมันมาแล้วล่ะค่ะแต่บางครั้งคุณติดกังวลใจอาจจะเกี่ยวข้องคนในครอบครัว มีความห่วงหรือหมายถึงสุขภาพของคนในครอบครัวตัวเราเอง เรื่องงานจะมีข่าวดีจะดวง ดวงเรื่องงานเนี่ยจะเป็นลักษณะของงานที่ต้องเดินทางไม่ได้อยู่กับที่อะนะต้องเดินทางต้องเคลื่อนตัวต้องติดต่อต้องวิ่งเต้นต้องประสานงานนะและใช้ทักษะของตนเองด้วยเป็นงานที่ต้องใช้ความสามารถของตนเองในการลงมือทำเพื่อสร้างความมั่นคงเพื่อสร้างรายรับรองานใดๆอยู่มีแนวโน้มว่าปลายเดือนจะมีข่าวเรื่องงานเข้ามายื่นโปรเจกต์เสนอไอเดียอะไรไว้หรือติดต่องานต่างประเทศติดต่องานแดนไกลไว้ข่าวดีจะเกิดขึ้นในช่วงปลายเดือนนะคะก็ช่วงนี้ก็บริหารจัดการเรื่องราวต่างๆที่อยู่รอบตัวที่เราต้องรับผิดชอบที่เราต้องดูแลโดยเฉพาะคนในครอบครัวให้ชัดเจนค่ะเพราะไม่เช่นนั้นจะทำให้เรื่องของการงานของคุณเนี่ยสมมติว่าเราเราได้งานที่มันจะต้องเดินทางไกลเราอาจจะภาวะพะวงในเรื่องของการเป็นห่วงคนในครอบครัวคนใกล้ชิดพ่อแม่ญาติพี่น้องที่เราต้องดูแลเพราะจะต้องวางแผนเรื่องนี้เตรียมการไว้เลยนะคะเรื่องงานเนี่ยมันจะได้ลงตัวในช่วงปลายเดือนนั่นเองค่ะดวงการงานเปิดทางแต่ต้องเตรียมการในการวางแผนค่ะไม่เช่นนั้นเดี๋ยวมันจะสะดุดนะเรื่องของการเงินรายรับก็มีเข้ามาอยู่นะคะหรืออยู่ในช่วงการรอรอผลผลลัพธ์อะไรบางอย่างจากเงินที่เราไปติดต่อสินเชื่อในเรื่องต่างๆไว้ซึ่งมีแนวโน้มที่ดีที่คุณจะได้เงินมา เหมือนใครกำลังทำเรื่องสินเชื่อต่างๆเอาไว้ก็รอฟังข่าวดีในเรื่องสินเชื่อหรือใครไปเจรจาเรื่องการเงินกับช่องทางใดๆไว้ก็ตามผู้ใหญ่คนที่เราเคารพนับถือหรือคนที่เราไว้วางใจเนี่ยก็จะมีในเรื่องของการอุปถัมภ์ support ด้านการเงินเกิดขึ้นแต่ก็นั่นแหละค่ะใดๆก็ตามในเรื่องของการเงินมันจะมาพร้อมกับสัญญาการทำสัญญาข้อตกลงเงื่อนไขต่างๆด้วยก็อ่านรายละเอียดดีๆให้รอบคอบให้รัดกุมไม่ต้องรีบในเรื่องของรายรับแต่ให้ทำตามขั้นตอนตามจังหวะนะคะวางแผนดีๆโชคลาภไม่ค่อยโดดเด่นส่วนใหญ่เน้นเรื่องการลงมือทำถึงจะมีรายรับเข้ามานะคะบริหารจัดการในเรื่องค่าใช้จ่ายดีๆเงินไม่สะพัดแต่มีให้คุณได้ใช้จ่ายละกันความรักคนมีคู่อยู่ในช่วงการเตรียมการวางแผนหรือมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณได้ทำร่วมกันกับคนรักหรือคู่ครองหรืออาจจะเป็นช่วงเวลาของการคุยกันมากขึ้นกว่าเดิมปรับความเข้าใจกับเรื่องต่างๆที่อึดอัดใจที่ว้าวุ่นกันมานานก็เป็นจังหวะที่ดีที่จะได้อยู่ใกล้กันพัฒนาความสัมพันธ์ให้มั่นคงขึ้นคนโสดดูลังเลนะคะดูลังเลกับความรู้สึกที่เกิดขึ้นดูไม่ชัดเจนดูไม่จริงจังความสัมพันธ์คลุมเครือคนที่คุยอยู่ก็ยังไม่จริงจังไม่ชัดเจนสักทีแล้วก็ไม่รู้จะต้องไปทิศทางไหนเอาเป็นว่าเรื่องของความรักเนี่ยพักไว้ก่อนคนโสดนะดูๆไปก่อนไม่ต้องรีบตัดสินใจถ้าใครมาเร่งคุณมาเร้าหรือคุณเนี่ยก็คอยสังเกตก่อนในเรื่องการกระทำนะคะว่าเขาให้ความสำคัญกับเรา มากที่สุดหรือเปล่า ถ้ายังก็เดี๋ยวชะลอไว้ก่อน ไปโฟกัสเรื่องการงานกับการเงินที่มันกำลังมีเข้ามาก่อนความรักคนโสดไม่เด่นไม่ต้องรีบตัดสินใจค่อยว่ากันอีกทีเดือนหน้านะคะสิ่งที่ควรระมัดระวังสุขภาพร่างกายช่วงนี้ระวังเรื่องของโรคหวัดโรคไมเกรนปวดหัวกรดไหลย้อนความดันเนี่ยค่ะโรคเครียดเนี่ยมันจะมีเข้ามาบางครั้งพักผ่อนไม่เพียงพอทำงานเยอะนะต้องเดินทางตลอดนะก็วางแผนตัวเองดีๆในเรื่องต่างๆที่จะเกิดขึ้นละกันนะคะโดยรวมงานมาเงินก็มีให้คุณได้ใช้จ่ายคล่องตัวอยู่แต่ก็ต้องวางแผนเรื่องค่าใช้จ่ายที่จำเป็นก่อนเสมอนะคะช่วงนี้นะต้องวางแผนหน่อยนะก็จะมีข่าวดีเกิดขึ้นได้ในช่วงปลายเดือนเองค่ะและนี่คือดวงชะตาของคุณค่ะชาวราศีกันย์ที่จะเกิดขึ้นในช่วงครึ่งเดือนหลังเดือนกุมภาพันธ์กุมภาพันธ์ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันออกไปให้คนที่คุณรักแล้วกลับมาพบกับอาจารย์ได้ใหม่ในครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ